คืองานท้าทายของพี่เตี้ยคือด้วยความเป็นโค้ชไทยมันจะแตกต่างจากโค้ชต่างประเทศที่เข้ามาทำงานในเมืองไทยโค้ชไทยเนี่ยสัญชาติไทยเนี่ยต้องพยายามทำผลงานให้มันแบบมีอะไรติดไม้ติดมือ
อืม
อืม
ไม่งั้นเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นโค้ชที่ถูกเลือกในวงการฟุตบอลไทยนะเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะไปนิยมโค้ชต่างชาติโค้ชคนไทยเนี่ยถูกเลือกน้อยมากนะ
อืม อืม
ถ้าสำหรับเวทีลีกสูงสุด
อืม
อืม
ถูกเลือกมาทำทีมค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นแล้วพวกโค้ชพวกนี้เขาพยายามสร้างคุณภาพของตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะเอาอันดับที่มันมันดีกว่านี้
แต่พี่เตี้ยนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในโค้ชที่
ไม่ตกงาน
ไม่ตกงานหรอกเพราะว่ามีผลงานตลอดเขาจะค่อนข้างเคลียร์กับหน้าที่ภาระหน้าที่แล้วก็ position ตำแหน่งของตัวเองวิธีการของตัวเองในสโมสรที่ตัวเองได้ไปทำงานคือไปแล้วกูต้องได้ทำนะ
อืม ครับ อืม ใช่ อืม
อ่า
ไปแล้วผมต้องเป็นคนที่
อืม
สิทธิ์ขาดนะเอาพูดง่ายๆเออ
ได้ตัดสินใจนะแล้วทีเนี้ยผลงานของแกมันเป็นที่ประจักษ์มาตลอดไปไหนต่อไหนทุกอย่างก็มีคน support คือเขา adapt ตัวเองคือเขาปรับตัวเองไปอยู่กับแต่ละสโมสรแล้วก็มาอยู่กับประจวบประจวบมีตังอยู่ให้ให้โอกาสที่จะไปเสริมทัพเขาก็ใช้เต็มที่